คนบันเทิงแฟนๆแห่ให้กำลังใจ น้องดิสนีย์หลังเห็นอุ้มโพสต์ล่าสุด พ่อแม่ทุกคนต้องต่างเฝ้าระวังน้องๆหนูๆเพราะปัจจุบันโรคเยอะมาก ซึ่งล่าสุดวันนี้วันที่ แปด มิถุนายน หกหก อุ้มลักขณาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดลักขณาเอาแชร์ประสบการณ์น้องดิสนีย์ป่วย พร้อมฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านให้ระวัง บอกว่าดิสดิสไม่สบายค่ะเริ่มจากเป็นหวัดธรรมดาไอจามน้ำมูกได้สามวันรักษาปกติกันตามอาการ กินยาแก้ไอฆ่าเชื้อลดน้ำมูกยังดีไม่มีไข้ แต่เมื่อวานนี้เดินเล่นบริเวณรอบบ้านแค่แป๊บเดียวที่มีแมวจรมาคลอดลูกไว้ แม่แมวลูกแมววิ่งเล่นกันรอบดิสนีย์แค่เดินไปแป๊บเดียวกลับมาหอบแรงมากหายใจมีเสียงวีดวีด แม่รีบพ่นยาหอบให้เพราะน้องเคยเป็นหลอดลมอักเสบเมื่อปลายปีที่แล้ว และรีบพาไปโรงพยาบาลทันที คุณหมอให้ตรวจโควิดทั้งจมูกและคอพ่นยาขยายหลอดลมเอ็กเรย์ปอด ทุกอย่างน้องเก่งมากให้ความร่วมมือไม่ร้องเลย จนได้กลับบ้านมานอนจนถึงเที่ยงคืนกว่า หายใจหอบเหนื่อยไอแม่เลยพากลับมารบอีกรอบพ่นยาอีกครั้ง และกลับบ้านมานอนได้สบายตัวขึ้น กว่าจะได้นอนกันเกือบตีสอง เอ็นดูหนูที่สุดเลยเวลาเป็นอะไรเป็นแบบเฉียบพลันมันน่ากลัวมากๆตอนแรกดีๆอยู่พอโดนอะไรที่เขาแพ้กระตุ้นนิดนึงลูกเขาจะเป็นไวมากเพราะเคยเป็นมาแล้วและเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว ทุกวินาทีของแม่คือต้องสังเกตอาการลูกและมีสติ ตัดสินใจเฉียบพลันขอบคุณตัวเองที่พ่นยาให้ลูกทันทีทำให้ไปหาหมอได้อย่างปลอดภัย ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้ารู้สึกลูกผิดปกติให้รับปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐานที่เรารู้ว่าลูกเป็นโรคประจำตัว อะไรแล้วไม่ต้องรีรอรอดูอาการอะไร รีบนำส่งโรงพยาบาลหาหมอให้ไวที่สุดเพราะทุกวินาทีมันมีค่าจริงๆค่ะ ตอนนี้น้องดีขึ้นละค่ะ แต่ยังเพลียจากเมื่อคืนนิดหน่อย ปลุกแม่มาเจ็ดโมงบอกให้เคาะปอดให้ เคาะเคาะอยู่หลับต่อเลยขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ